อันนี้ไอติมยวนเหรอ
เต้าหวยค่ะเต้าหวย
เต้าหวยเต้าหวย
ของคนเวียดนามค่ะ
เวียดนามด้วยนะ
น่าทานมากเลยนะคะ
อ๋อ
ถ่าย
อันไหนดูซิ
เนี่ยค่ะน่าทานมากเลย
โอ้โห น่ากินมากเลย
10 บาทเท่านั้นเองค่ะ
10 บาทเองอ่ะโอ้ย10
ค่ะ
บาทพวกเรา เอาครับเอา 3ถ้วยนะครับ โอ้แม่ค้าคนเวียดนามแท้เลย
รสชาติเป็นยังไง อร่อยอร่อย
นี่แล้วอากาศก็ดีด้วยขายเต้าหวยตอนนี้อบอ้าวกินก็ชื่นใจเลย
ข้าวหวานไปนิดนึงอ่ะหนูขอน้ำขิงอีกหน่อยได้ไหมจ๊ะ
ดูตู้ใส่ของเขานะฮะ ตู้เท่มากครับ
ไม่เอาหวานเอาน้ำขิง
มีหม้อไฟด้วยครับ
น้ำขิงเขาเข้มข้น
ดูสิเขาใส่หม้อไฟเลยเท่จริงๆเลยอย่างกับต้มยำกุ้ง
อืม
<laughs> นึกว่าต้มยำกุ้งอยู่ข้างใน ไหนดูซิเปิดหม้อใหม่อีกทีหนึ่ง นี่เต้าหวยเป็นแบบนี้ทำเองนะครับ
อร่อยอร่อยเนี่ย
นี่
ทานไหมคะเต้าหวยค่ะ
เต้าหวยครับเต้าหวยเวียดนามครับ
สูตรเวียดนามค่ะ
อะไรครับ
กินร้อนๆอย่างเงี้ย
ใช่ครับ
อร่อยค่ะอร่อย
อ่ะป้อนคนอยู่ทางบ้านหน่อยเร็วป้อนป้อน
ลองไหมคุณ
ป้อน
ลองไหมคะคุณกุ้ง
คนทางบ้านป้อนแล้วเรียบร้อยอร่อยมากครับ โอเค สนุกสนานกันพอสมควรงั้นแค่นี้ก่อนนะครับ <laughs> ไกด์ของเราขึ้นรถไปแล้วโอเคเดี๋ยวเราจะได้กลับกันแล้วนะ